จ้า สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีของเจ๊ตู่พารวยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้เจ๊ตู่กับฝนตกหมดมื้อพี่น้อง ออกหาคลิปบ่ได้ดอก แต่ว่าก็สิเอาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ แนวทางตัวนี้ก็เป็นของเจ๊ตู่เด้อค่ะเด้อ มักกะจัด บ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ แนวทางตัวนี้เจ๊ตู่ไปขอจากปู่ชีผ้าขาวมา ไปขอจากปู่ชีผ้าขาวอยู่วัดจูมศรีเด้อค่ะ อยู่วัดจูมศรี ปู่ชีผ้าขาว อยู่วัดจูมศรี ตั้งแต่กี้กะเพิ่นกะย้ายไปอยู่วัดกุดแห่ แต่ว่าเพิ่นกะย้ายกลับขึ้นมาอยู่วัดจูมศรีแล้วเด้อค่ะ มื้อนั้นเจ๊ตู่ไปขอเพิ่น ไปขอเพิ่น ไปทำความสะอาดบ้านให้เพิ่น ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่ล่ะค่ะ ก็เห็นแต่เลข 7 อยู่แขนเพิ่นเนาะ ที่ว่าเจ๊ตู่ลงคลิปไปแล้วล่ะ ลงคลิปไปแล้วที่ว่าปู่ชีผ้าขาว แต่ก็บ่ทันได้ลงตัวเลขให้พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ได้ยินมีแต่แค่เว้าซื่อๆ บัดนี้ก็สิสรุปตัวเลขอันที่ไปขอปู่ชีผ้าขาวเด้อค่ะ ไปขอเพิ่นมาก็ได้ตัวนี้แหละจ้ะ ได้ 7 ได้ 8 ได้ 1 ได้ 5 เด้อจ้ะ เลขสี่โตค่ะ เป็นเลขสี่โต จังใดจังหนึ่งก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอฟซีก็ได้ เจ๊ตู่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นเลขเจ๊ตู่ดอก เป็นเลขเจ๊ตู่ไปขอนำปู่ชีผ้าขาวเด้อค่ะ ไปขอเพิ่นอยู่วัดจูมศรีเนาะจ้าเนาะ วัดจูมศรี แล้วบัดทีนี้เจ๊ตู่ก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วละใบหนึ่ง ซื้อลอตเตอรี่ไป 751 751 ละจ้า ที่ว่าไปมีอยู่สองตัว 815 กับ 751 ก็เลยเอาไปถวายปู่เพิ่นแล้ว เพราะว่าปู่เพิ่นให้มาเนาะ เฮาก็เอาให้เพิ่นสองใบ เพื่อว่าเฮาสิได้ เพิ่นถืกมาเพิ่นก็สิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คือแนวทางนะจ้าเด้อ ของเจ๊ตู่ แต่ว่าเป็นของปู่ชีผ้าขาวเด้อจ้า ปู่ตาผ้าขาว วัดจูมศรีจ้า ไปขอเพิ่นมาได้ แต่ว่าเจ๊ตู่ก็สิเน้น 15 17 เนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันก็มีเลขอยู่ส่ำนี้เนาะ 15 17 กับ 18 เนาะจ้า เท่านี้แล้ว คันเล่นสามตัวก็สิ คือยังเจ๊ตู่จับใส่นั่นล่ะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อ พี่น้องเด้อ คันมักวิ่งก็วิ่ง 7 วิ่ง 8 วิ่ง 1 วิ่ง 5 เด้อค่ะ จ้า เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางให้พี่ให้น้องเฮา สำหรับตัวแนวทางปู่ชีผ้าขาว แต่ว่า ได้มาผ่านเป็นผ่านจากเจ๊ตู่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ก็บ่แม่นว่าให้เชื่อเต็มร้อยเด้อจ้ะ เอาไปพิจารณาค่ะ ไปจับใส่กันเบิ่ง หรือว่าสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็จั่งค่อยนั่นเด้อจ้ะ คันมักก็จั่งค่อยหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็คือว่าบ่ทันได้มั่นใจปานใด บ่ทันได้ฟันธงปานใดค่ะ เพราะว่าก็เป็นแค่ คือว่าเฮาก็เอาง่ายๆ ก็เป็นแค่กำลังอยู่ระหว่างกลางเนาะจ้ะ บ่ทันได้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ๊ตู่แหน่เด้อค่ะเด้อ เจ๊ตู่พารวยค่ะ